ตั้งแต่สมัยหนุ่มๆก็เป็นนักต่อสู้เรียกร้องความถูกต้องในในในตามยุคสมัยของของสมัยคุณภูมิธรรมวันนี้ได้ข่าวว่าจะมาคุมกลาโหมก็มีกระแสข่าวขึ้นมาว่าจะไปอะไรนะสมัยคุณภูมิธรรมเข้าป่าโทษนะครับสสสวผู้บริหารบ้านเมืองเนี่ยก็เป็นยุคสิบสี่ตุลากันหลายคนถูกไหมคุณอุ๊งอิ๊งสามารถอธิบายได้ครับว่าพ่อแม่พี่น้องครับดิฉันเข้ามาในสถานการณ์ที่ตอนนี้ มีพรรคร่วมรัฐบาลแล้วมีการตีความโดยศาลรัฐธรรมนูญให้นายกเศรษฐาพ้นจากตำแหน่งเพราะฉะนั้นดิฉันจะขอเข้ามาสานต่อนโยบายสำคัญให้สำเร็จเช่นนโยบายเงินหมื่นนะครับเมื่อทำสำเร็จแล้วถ้าคุณอุ๊งอิ๊งประเมินสถานการณ์ตอนเมืองในตอนการเมืองในตอนนั้นว่าสมควรที่จะยุบสภาให้ประชาชนตัดสินว่ายังจะอยากได้อีกไหมพรรคเล็กพรรคน้อยกระจายตัวอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้แต่อย่าลืมครับว่าทุกวันนี้ทุกคนก็ทราบอยู่แก่ใจดีว่ายิ่งการเมืองในฝั่งภาครัฐบาลเป็นแบบนี้คะแนนโอกาสที่คะแนนมันจะไหลไปทางพรรคประชาชนมันก็มากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันประชาชนบางส่วนก็เริ่มสงสัยแล้วว่าเอาตายแล้วพรรคพรรคถูกยุบมาแล้วสองรอบใช่ไหมอนาคตใหม่ก้าวไกลถ้าเกิดไปเลือกประชาชนรอบหน้าเดี๋ยวถูกยุบขึ้นมาอีกฉันจะปวดหัวอีกอาจจะต้องไปจำใจบอกอ่ะอย่างนั้นตัวเลือกต่อต่อมาที่ฉันพอใจอาจจะเป็นพรรคเพื่อไทยก็ได้อย่างน้อยสามารถทำนโยบายสำเร็จสามารถเป็นรัฐบาลได้มันก็คือการชิงจังหวะทางการเมืองซึ่งผมตอบไม่ได้หรอกครับว่าหกเดือนจากนี้หนึ่งปีจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นผมก็หวังว่ารัฐบาลจะอยู่ได้เพื่อสานต่อนโยบายเพื่อประโยชน์ของประชาชนคุณอยากจะตรวจสอบอะไรเขาตรวจสอบเต็มที่ไปเลยแต่ขอให้มันอยู่ในเรื่องที่มันเป็นข้อกฎหมายเรื่องที่เป็นข้อการเมืองว่ากันในสภาว่ากันผ่านการเลือกตั้งก็ต้องพูดแบบให้เป็นธรรมนะว่าถ้าเขายังไม่ได้เริ่มทำงานเนี่ยก็ต้องให้เขาทำงานก่อนแต่รัฐมนตรีหลายคนก็เคยทำงานมาแล้วหลายสมัยถูกไหมครับอ่ะอย่างเช่นรองนายกภูมิธรรมอย่างนี้คุณบอกว่าคุณภูมิธรรมเป็นรองนายกนะครับ ก่อนที่คุณภูมิธรรมจะเป็นรองนายกเนี่ยคุณภูมิธรรมเป็นคนสำคัญของพรรคเพื่อไทยคุมยุทธศาสตร์จัดการเรื่องทางการเมืองมา ผมก็รู้สึกว่าก็เหมาะสมแล้วที่เราจะมีรองนายกที่มีความเจนจัดทางการเมือง ตั้งแต่สมัยหนุ่มๆก็เป็นนักต่อสู้เรียกร้องความถูกต้องในในในตามยุคสมัยของของสมัยคุณภูมิธรรมวันนี้ได้ข่าวว่าจะมาคุมกลาโหมก็มีกระแสข่าวขึ้นมาว่า จะไป อะไรนะสมัยคุณภูมิธรรมเข้าป่าโทษนะครับสสสวผู้บริหารบ้านเมืองเนี่ยก็เป็นยุคสิบสี่ตุลากันหลายคนถูกไหมมันคือยุคสมัยที่เราผ่านมาแล้วในอดีตทุกวันนี้เนี่ยถามว่าเรามีแม้ที่จะต้องมา เอาทหารมายิงปืนใส่นักศึกษาหาว่านักศึกษาเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยมันผ่านไปจบมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนั้นไม่เป็นประเด็นเลยประเด็นคือคุณภูมิธรรมเป็นคนที่มีความสามารถมีความ เข้าใจในทางการเมืองไทยอย่างดีก็สมควรแล้วที่เป็นนายกที่คุมเรื่องทางความมั่นคงแล้วก็ดูแลเรื่องทางการเมืองรัฐมนตรีบางท่านเป็นนักการทูตมาก่อนก็เหมาะสมแล้วจะเป็นขุนพลทางด้านกระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงอื่นๆที่มีการแบ่งจัดสรรโควต้าพรรคไปบอกเลยครับนี่คือสภาพความเป็นจริงทางการเมืองซึ่งผมเองก็ไม่ชอบพรรคเพื่อไทยเองก็ไม่ชอบเพราะเขาก็หาเสียงว่าเขาต้องการแลนสไลด์ถูกไหมครับแต่พอมันมีสมการมันเปลี่ยนไปมันมีพรรคอีกพรรคหนึ่งขึ้นมาซึ่งแย่งคะแนนเสียงเข้าไปมันก็เลยทำให้เขาแลนสไลด์ไม่ได้ประชาชนก็ต้องคิดแล้วสิว่า เรายังอยากให้เป็นอย่างนี้ไหมหรือเราอยากจะเทคะแนนให้เพื่อไทยเพื่อให้เขาแลนสไลด์ได้แล้วพรรคประชาชนก็ยังใหญ่พอแล้วก็สู้กันสองพรรคอันนี้เป็นการตัดสินใจที่ไม่มีใครตอบได้นะครับมันเป็นเรื่องที่ประชาชนจะต้องเฝ้าดูเฝ้ามองถามว่าพรรคเพื่อไทยทำอะไรได้ล่ะพรรคเพื่อไทยจะเป็นรัฐบาลที่แง่งอนทำอะไรไม่ได้เป็นของฉันอยู่พรรคเดียวเขาก็เขาก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีถูกไหมรัฐบาลก็จะก็จะทำงานไม่สำเร็จประชาชนเสียเปรียบเขาก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับประเทศชาติก็คือขอให้รัฐบาลที่มีความมั่นคงเดินหน้าต่อได้แม้เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะให้คนที่เคยเป่านกหวีดไล่ท่านนายกยิ่งลักษณ์คุณอาของคุณ อุ๊งอิ๊งเนี่ยมามาร่วมรัฐบาลแต่ก็จำใจก็วันนี้สภาพการเมืองเป็นแบบนี้แล้วจะให้ทำยังไงเพื่ออะไรเพื่อจะได้สามารถผลักนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนแล้วก็หวังว่าจะรวบรวมเสียงสร้างความนิยมเพื่อมาแก้รัฐธรรมนูญมาแก้สิ่งที่เขาเรียกว่ารัฐธรรมนูญเพื่อให้การเมืองเนี่ยมันเป็นธรรมมากกว่านี้และสุดท้ายกติกาเนี่ยมันควรจะเอื้อให้การมีพรรคการเมืองใหญ่ซึ่งมาจากประชาชนสู้กันจริงๆแล้วก็พยายามปิดช่องไม่ให้มีการมาร้องมามีพรรคเล็กมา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 มีอำนาจเหนือพรรคใหญ่แบบนี้มันก็จะไม่เป็นประชาธิปไตยครับ ปฏิเสธยากมากมันเป็นข้อครหาที่สังคมก็คงตั้งคำถามนะครับ แต่เราต้องยึดหลักก่อนว่าในทางการเมืองแบบสากลเนี่ยการที่สายเลือดทางการเมืองจะ ถ่ายทอดประสบการณ์ความรู้สายสัมพันธ์จากพ่อสู่ลูกจากสามีสู่ภรรยาเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้วในหลายประเทศแม้แต่ประเทศต้นแบบประชาธิปไตยอย่างประเทศอังกฤษหรือประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยชัดเจนมากเลยจำได้ไหมครับอดีตประธานาธิบดีบุชผู้พ่อก็มีบุชผู้ลูกน้องชาย บุชอีกคนหนึ่งก็เป็นผู้ว่า รัฐฟลอริดาแถมยังลงสมัครตำแหน่งชิงตำแหน่งตัวแทนของพรรคจะมาลงตำแหน่งประธานาธิบดีคลินตันนะครับสามีเป็นประธานาธิบดีภรรยามาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศมาชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในอังกฤษตระกูลขุนนางแต่แต่ไหนแต่ไรก็มีก็มีสมาชิกครอบครัวมาทำการเมืองต่อนะครับมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นคือพูดง่ายๆคือถ้าเรามีคนเก่งคุณไม่ต้องมีพ่อแม่เป็นนักการเมืองมาก่อนก็ได้แต่ถามว่ามันเกิดขึ้นในในโลกนี้มันเกิดขึ้นแต่มันต้องเกิดขึ้นในบริบทที่ปกติเช่นคุณอุ๊งอิ๊งอย่างนี้เนี่ยนะครับคุณอุ๊งอิ๊งไม่ได้อยู่ดีฟ้าประทานโผล่มาปุ๊บปั๊บบอกดิฉันขอลาออกจากเป็นการเป็นผู้บริหารมาเป็นนายกไม่ใช่คุณอุ๊งอิ๊งได้เสนอตัวเข้ามาแล้วเป็นหัวหน้าพรรคแล้วลงพื้นที่หาเสียงแล้วนะครับตอบคำถามสื่อมวลชนออก แสดงบทบาทเรื่องซอฟต์พาวเวอร์นโยบายสำคัญรัฐบาลไปไหนมาไหนกับท่านอดีตนายกเศรษฐาผมจึงไม่แปลกใจและไม่ใช่เรื่องแปลกที่คุณอุ๊งอิ๊งนั้นจะเป็นหัวหน้ารัฐบาลเพราะเขาเป็นหัวหน้าพรรคที่จัดตั้งรัฐบาลถ้าเขาไม่เป็นสิถึงแปลกนะครับการที่คุณพ่อคุณอุ๊งอิ๊งมีประสบการณ์ทางการเมืองโชกโชนการที่คุณพ่อและคุณอาคุณอุ๊งอิ๊งถูกยึดอำนาจมาก่อนนี่แหละคือข้อดีทำให้คุณอุ๊งอิ๊งเข้าใจบริบทการเมืองไทยเป็นอย่างดีเพราะโดนมากับครอบครัวตัวเองถูกไหมครับรู้ว่าจะต้องหาวิธีผ่อนสั้นผ่อนยาวผ่อนปรนอย่างไรเพื่อให้บ้านเมืองมันเดินต่อไปได้นี่คือความจำเป็นในทางการเมืองถามว่าในทางอุดมคติมันใช่ไหม แต่ละคนก็คงมีคำตอบคนละแบบแต่นี่คือความเป็นจริงทางการเมืองแต่ในกรณีของคนที่เราอาจจะยังไม่รู้จักมักคุ้นอยู่ดีๆเข้ามาอย่างเช่นกรณีคุณชาดาอย่างเนี้ยอันนี้แหละคือตัวอย่างของความผิดปกติของตัวระบบที่เขาเรียกว่ารัฐธรรมนูญเพราะพอรัฐธรรมนูญไปเปิดช่องให้ศาลตีความเรื่องคุณสมบัติจริยธรรมมาตรฐานจริยธรรมได้กว้างเนี่ยต่อไปนี้เนี่ยนะครับการจะตั้งครม.จะวุ่นวายขึ้นเยอะเลยเพราะว่าเอาตายแล้วเดี๋ยวตั้งคนนี้ไปไปสอยนายกอีกฮะว่านายกไปตั้งได้ยังไงตั้งมาแล้วก็มีปัญหาจะตีความตรวจสอบกฤษฎีกาตีความยังไงก็ยังก็ศาลก็ยังไม่พอใจ เห็นไหมครับว่าการที่เราไปสร้างปมตรงนั้นเนี่ยมันทำให้รัฐบาลผิดธรรมชาตินะคือรัฐบาลเขาอยากจะตั้งคนคนนี้เข้ามาหรือพรรคพรรคร่วมเขาอยากจะเสนอชื่อคนนี้แต่สุดท้ายต้องไปเอาลูกมาแทนเพราะกังวลใจว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญมันจะถูกตีความได้กว้างมากซึ่งความจริงเนี่ยหลักกฎหมายมันไม่ควรจะตีความได้กว้างเหมือนกันมันควรจะตีความอย่างจำกัดเพราะเป็นเรื่องกระทบอำนาจที่ประชาชนมอบให้สสมามอบให้สู่นายกในการตั้งครม.ถ้าเราไปตีความกว้างก็เท่ากับว่าเจตนารมณ์ที่แท้จริงเนี่ยมันถูกบิดเบือนไปโดยการมาตั้งภาวะ พะวงหน้าพะวงหลังเกี่ยวกับเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญนี่คือปัญหาที่ผมบอกเนี่ยว่ามันมีสองอย่าง การตรวจสอบถ่วงดุลผู้ที่ถูกเลือกมากับการเคารพ ประชาชนที่เขาเลือกคนมาตอนนี้เราไปให้น้ำหนักกับการตรวจสอบถ่วงดุลมากผ่านกระบวนการของการมีนักร้องหลงป่านักร้องผิดคีย์ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญและตีความกว้างๆเอาคนห้าคนมาตัดสินแทนคนยี่สิบ สามสิบ สี่สิบล้านคนที่มาเป็น voter ลงคะแนนเลือกเนี่ยมันก็เลยทำให้เวลาตั้งรัฐบาลมันก็ผิดเพี้ยนเพราะฉะนั้นถามว่าจะโทษรัฐบาลได้ไหมที่ก็ต้องโทษอย่างนี้อ้าวก็พรรคร่วมเขาเสนอมาแบบนี้แล้วคุณอุ๊งอิ๊งจะไปขัดอะไรอะครับจะไปสั่งเหรอว่าคนนี้ไม่เหมาะสมก็ในเมื่อเป็นโควต้าของพรรคร่วมนายกก็ต้องดูว่าอ่ะเหมาะสมจริงไหมก็เดี๋ยวเราก็คงจะได้เห็นเห็นโผกันแต่ถ้าเราอยากให้นายกสามารถเลือกคนได้อย่างเต็มที่เหมาะสมเงื่อนไขทางการเมืองคือเราจะต้องช่วยกันให้มีพรรคการเมืองใหญ่สองพรรคเพื่อไทยอาจจะต้องแลนสไลด์หรือเกือบแลนสไลด์หรือเป็นพรรคใหญ่เพียงพอที่ตั้งรัฐบาลเองได้แล้วก็สู้กับก้าวไกลหรือประชาชนสองเราจะต้องกำจัดอุปสรรคกับดักที่ซ่อนไว้ในสิ่งที่เขาเรียกกันว่ารัฐธรรมนูญซึ่งเป็นผลพลอยได้เป็นผลไม้มีพิษที่สืบทอดมาจากการรัฐประหารยึดอำนาจถ้าเรายังแก้สองตรงนี้ไม่ได้เนี่ยนะครับสภาพทางการเมืองมันก็จะอีหลักอีเหลือไปอย่างนี้แต่ถามว่าจะไปยังไงต่อล่ะจะให้บอกอ่ะอย่างนั้นฉันก็จะเดินหน้าตั้งรัฐบาลพรรคเดียวมันก็จะทำอะไรไม่ได้สักทีประชาชนก็บอกอ้าวแล้วนโยบายอยู่ไหนปากท้องก็จะมาแก้ปัญหามันคือความจำเป็นในทางการเมืองที่พรรคเพื่อไทยต้องหาทางเดินต่อครับโอกาสมีอยู่แล้วครับเพราะว่าปัจจุบันเราอยู่ภายใต้สิ่งที่เขาเรียกว่ารัฐธรรมนูญซึ่งมีความผิดผิดปกติบิดเบี้ยวหลายอย่างหนึ่งในนั้นก็คือการมาบังคับว่าจะต้องมีคนที่จะมาเป็นนายกในในในประเทศไทยได้จะต้องมีชื่ออยู่ใน บัญชีรายชื่อเมื่อตอนนู้นเนี่ยตอนที่คุณเลือกตั้งกันตอนนู้นเนี่ยซึ่งเป็นวิธีที่แปลกและผิดมากนะครับเกิดวันนี้คนที่อยู่ในบัญชีรายชื่อสุขภาพไม่ดีหรือไปพบว่าไปตบตีนักข่าวมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมคุณยังจะเลือกเขาได้อีกเหรอถูกไหมครับความจริงเนี่ยหลักการง่ายๆเลยคือสสเนี่ยประชาชนเลือกมาสสจะเลือกใครก็ได้ที่อยู่ในสภาเนี่ยที่เป็นสสเนี่ยมาเป็นนายกแค่นั้นเองขอให้สสในสภาเขามีความไว้วางใจก็พอแต่เราไปสร้างระบบผูกผูกขาดเอาไว้กับชื่อนะครับซึ่งวันนี้คุณประวิตรก็เป็นหนึ่งในรายชื่อที่อยู่นั้นทำเป็นไปได้ก็เป็นไปได้คุณประวิตรก็ยังพอจะมีพรรคมีพวกไปเล่นแร่แปรธาตุนะครับยื่นส่งคนไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญได้แต่ผมมีความหวังว่าวันนี้ คุณทักษิณกลับมาแล้ว คุณทักษิณก็มีความคล้ายๆคุณอุ๊งอิ๊งคือเป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยว ไม่ไม่ไม่ยอมก้มหัวประนีประนอมจนเกินไป ขอให้รัฐบาลตั้งได้ รัฐบาลมีเสียงมากพอผลักดันนโยบายสำคัญให้ประชาชนเห็นผลงาน ผมก็มีความหวังในใจนะว่าถ้าถึงจุดหนึ่งเนี่ยการเมืองไทยมันพร้อมที่จะก้าวไปสู่การเมืองที่มีพรรคใหญ่สองพรรคเนี่ยไม่แน่ครับ คนที่อยู่ในซีกพรรคร่วมรัฐบาลวันนี้ในอนาคตก็อาจจะหลอมรวมกันเป็นพรรคเดียวกันก็ได้ อาจจะกลายมารวมกันเป็นมุ้งในพรรคเพื่อไทยก็ได้ใครจะไปทราบถูกไหมครับมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตถูกไหม ถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็ดีมันก็เป็นการตัดตัดทอนอำนาจของอำนาจต่อรองคนที่ไม่ได้ชนะการเลือกตั้ง อย่างเช่นคุณประวิตรให้มีบทบาทลดน้อยลงไปนะครับแต่ก็ยังตอบโจทย์ไม่ได้อยู่ดีว่า ในขณะที่การเมืองกำลังพยายามจะก้าวไปข้างหน้าเนี่ยท่านยังมีนักร้องผิดคีย์นักร้องหลงป่าไปร้องศาลรัฐธรรมนูญให้มันเกิดการยุบพรรคอีกก็จะเกิดปัญหาอีก แต่คุณจะยุบยังไงอ่ะถ้าคุณไปทำพรรคประชาชน ถามว่าคุณคิดว่าเขาจะหายไปไหนเหรอคุณก็เห็นแล้วมันไม่มันไม่สำเร็จถูกไหมคุณไปยุบเพื่อไทยยิ่งไปกันใหญ่เลยแล้วคุณจะปล่อยประชาชนหรือคุณจะยุบทั้งสองพรรคยุบสองพรรคแล้วประชาชนเขายิ่งลุกฮือขึ้นมาเหรอว่าเขาเขาไม่เอาคุณอยู่ดีคุณคิดว่าคนอย่างคุณประวิตรเนี่ยอยู่ดีจะมีเสียงท่วมท้นจากประชาชนเหรอคุณคิดว่าคนที่เคยเลือกเพื่อไทยเลือกพรรคประชาชนจะมาเลือกพลังประชารัฐเหรอเพราะว่ามันไม่ใช่ขนาดคนในพรรคพลังประชารัฐเองยังย้ายไปนั่งพรรคพรรคที่ที่นั่งในซีกพรรคเพื่อไทยเลย